ซึ่งก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันก็ฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ให้แฟนผีไร้ขนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้นด้วยนะครับ
ซึ่งมาคุยกันถึงอนาคตของดาบิด เด เคอา กันสักหน่อย อนาคตที่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะไปยังไงกันต่อดี เริ่มมีการวิเคราะห์อนาคตของดาบิด เด เคอา จาก นักข่าวหลายๆสำนักเนี่ย ด้วยความที่ว่าฟอร์มการเล่นของ ดาบิด เด เคอา ถามว่าดีไหม ยังดีอยู่ครับ ยังเป็นประตูที่มีช็อตมหัศจรรย์ให้ให้ให้เราได้เห็นกันตลอดเวลา แต่ทุกครั้ง ที่ หลวงพี่เดพุทธคุณ หาย พุทธคุณไม่ไม่ไม่แก่กล้าเหมือนเดิม ลูกที่ เด เคอา พลาดในฤดูกาลนี้ สี่ซาห้าครั้งที่ เด เคอา พลาดในฤดูกาลนี้ ทุกคนเห็นแล้วทุกคนช็อกไหม ทุกคนสะบัดหมดแน่ๆ ปิดเสาแรกลูกลูกลอดขาเข้า เกมเซบีย่าออกมาตัดบอลพลาด เกมเวสต์แฮม ลูกไม่มีอะไรเลย ปล่อยเข้า ลูกเจอเบนฟอร์ด รับใกล้ๆตัวก็เข้า อันนี้ก็ต้องถามความรู้สึกก่อน เด เค อา ยังเหมือนเดิม ยังเก่ง ยังเซฟประตูได้เหมือนเดิม ณ ตอนนี้ เด เค อา คือคนที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุด ในพรีเมียร์ลีก สิบห้า นัด กำลังลุ้นถุงมือทองคำอยู่ แต่เราก็ต้องมาประมวลผลกันต่อว่า ถ้าเกิดเอริกเทนฮากยังต้องอยู่คุมทีมไปอีก จนครบสัญญาเนี่ยก็คือ สาม ปี ดาบิด เด เค อา เองยังจะตอบโจทย์ แนวทางการเล่นของเอริกเทนฮากอยู่หรือเปล่า เนี่ยเรื่องนี้เราต้องมาคุยกัน สไตล์การเล่นของ เอริกเทนฮากคืออะไร คือการเซตบอลจากแดนหลัง อย่างน้อยๆผู้รักษาประตูเนี่ยต้องใช้เท้าเก่ง เพื่อที่จะ รับส่งบอล กับเพื่อนในทีม ให้ดีได้ แต่วิธีการเล่นของฟุตบอลสมัยใหม่มันไม่เหมือนเดิม เอริกเทนฮากเป็นกุนซือสมัยใหม่ เล่นฟุตบอลแบบสมัยใหม่ เซตบอลจากแดนหลัง ในเมื่อดาบิด เด เค อา เป็นประตูที่ใช้เท้าไม่ดี ความ smooth ของเกมไม่เกิดขึ้น ความไว้เนื้อเชื่อใจของเพื่อนในการที่จะเซตบอลจากแดนหลังโดยมีดาบิด เด เค อา เป็นผู้รักษาประตู มันก็จะน้อยลงด้วย เอริกเทนฮากเองเขาก็ไม่สามารถทำทีมในแบบในสไตล์ที่เขาอยากทำต่อไปได้ในอนาคต เพราะมีดาบิด เด เค อา ยืนอยู่ตรงนั้น จริงๆ พี่อ้นจะคุยเรื่องนี้ตั้งแต่รอบรอง เอฟ เอ คัพแล้ว พอ เด เค อา พลาดจากเซบีย่าปุ๊บ เด เค อา กลับมาลงเล่นกับไบรตัน เด เค อา แทบจะไม่เซตบอลเลย เตะขึ้นหน้ายาวอย่างเดียว แล้วทุกครั้งที่ดาบิด เด เค อา เตะบอลขึ้นหน้ายาวไป เกิดอะไรขึ้น มันเหมือนเตะบอลอัดกำแพงอะครับ เตะไปปุ๊บ มันน้อยมากที่เพื่อนจะเก็บตกจังหวะสองและเอามาเล่นต่อได้ มันกลายเป็นว่าเตะยาวไปปุ๊บไบรตันเก็บได้หมด พอไบรตันเก็บได้ปั๊บ แม่งก็บุกมาต่อ และเป็นแบบนั้นเกือบทุกครั้ง ซึ่งมันไม่ใช่ข้อดีเลยเว้ย มันไม่โอเคเลยเว้ยที่จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราเราเราก็เลยต้องมามองว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยอนาคตของดาบิด เด เค อา กับแมนยูเนี่ยมันควรจะเอายังไงดี มันควรจะทำยังไงดี หลายสื่อที่อังกฤษเขาวิเคราะห์กัน มันก็มีทั้งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยของ เด เค อา เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ผ่านมาหรือว่านัดล่าสุด มันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับการคุยหรือว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เลย แผนเดิมของแมนยูเนี่ยต้องการมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ เด เค อา อยู่แล้ว แต่มันก็อาจจะมีดอกจัน มีเงื่อนไขสักเล็กน้อยว่าถ้าคุณอยู่ต่อเนี่ยผมก็ไม่การันตีมือหนึ่งให้คุณแล้วนะ คุณจะโอเคไหม ถ้าคุณอยู่ต่อเนี่ยคุณต้องลดค่าเหนื่อยลงมานะ คุณโอเคไหม ต่อสัญญายังมีอยู่ครับ และทีมพร้อมจะต่อสัญญากับ เด เค อา ด้วย แต่ เด เค อา พร้อมจะอยู่ไหม ในเงื่อนไขที่ทีมจะเสนอให้ นอกจากสโมสรอยากต่อสัญญากับ เด เค อา แล้ว เขาก็จะหาผู้รักษาประตูที่เป็นทรงตามที่เอริกเทนฮากอยากได้ นั่นก็คือผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดี ข่าวที่มีมีใครบ้าง เดียโก้ คอสตาของปอร์โต ดาวิด รายาของเบนฟอร์ด ล่าสุดมีแคสเปอร์ชไมเคิลด้วย ลิวาโควิช ประตูของทีมชาติโครเอเชีย ก็มีข่าวด้วย คนที่เอ่ยชื่อมาอ่ามีมีอะไรนะ มีไมค์เมยองด้วยของเอซีมิลาน แต่ละชื่อเนี่ยมันก็บ่งบอกได้ว่านี่คือประตูสมัยใหม่ทั้งนั้น ที่ใช้เท้าได้ดี ที่เข้ากับวิธีการเล่นและระบบที่เอริกเทนฮากอยากให้เป็น ไม่ใช่ว่าดาบิด เด เค อา ทำพลาด แล้วจะโดนขับไล่สายส่งออกจากทีมไป ทำไมสโมสรไม่เห็นใจเลย ที่ดาบิด เด เค อา เคยเซฟ เคยช่วยทีมเอาไว้เยอะแยะมากมาย ตรงนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เราก็ต้องเข้าใจว่าในเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคนี้จะต้องอยู่กับเอริกเทนฮากอย่างน้อย สาม ปี เอริกเทนฮากก็ควรจะได้ทำทีม และควรจะมีนักเตะที่มันเข้ากับระบบแบบแผนที่เขาอยากให้เป็นด้วยเช่นกัน เมื่อนักเตะคนไหนมันไม่ตอบโจทย์ มันไม่โอเคกับระบบที่เขาอยากจะใช้ เราก็ต้องเห็นใจเอริกเทนฮากเช่นกัน ว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องฝืน และเขาก็คงจะต้องหาฟันเฟืองที่ดีให้มันเข้ากับระบบเพื่อให้ทีมยุคของเขาเนี่ยมันได้เดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นโอกาสที่ดาบิด เดเคอา จะอยู่ต่อมีสูง แต่จะอยู่ต่อเป็นมือหนึ่งของทีมไหมไม่รู้ อาจจะต้องนั่งสำรองเยอะขึ้น อาจจะต้องดูคนที่ย้ายเข้ามาเล่นบอลด้วยเท้ามากขึ้น เมื่อมันมีข้อเปรียบเทียบมีแรงกดดัน มีการแข่งขันในตำแหน่งนี้ มันคงจะชัดเจนกว่านี้แหละว่า เด เค อา จะอยู่หรือจะไป หรือ เด เค อา อาจจะรู้อนาคตตัวเองแล้ว ถ้ากูอยู่เนี่ยทรงกูไม่ดีแล้ว กูไปเลยดีกว่า แต่อาจจะใจดีกับสโมสรหน่อยไหม ด้วยการต่อสัญญาออกไปสักนิดนึง เพื่อในซัมเมอร์นี้ถ้าเองย้าย สโมสรจะได้เงินเข้ามาเสริมทีมใหม่บ้าง หรือจะเองหรือเองเองจะไม่ต่อเลย เองจะไปเลย ก็คงต้องยอมรับกัน ว่าเราอาจจะต้องเสียดาบิด เด เค อา ไปแบบฟรีๆ บางทีบางครั้งการเดินไปข้างหน้า เราก็ต้องไม่มองหันกลับมาดูข้างหลังนะครับ ถ้าเรามัวแต่ดูว่าโอ้ย เด เค อา ช่วยทีมมาเยอะตาย เซฟเยอะตาย เก่งก็ตาย เป็นตำนานได้เลยเนี่ย เอาไว้ก่อน ไม่ต้องรีบเปลี่ยน มัน มัน มันก็ไม่ได้เดินหน้ากันสักทีอะครับ ถ้าเรายังยึดอยู่แก่แต่กับคนเนี้ย คนเนี้ย คนเนี้ย ทีมมันก็ไม่หมุน ไม่เปลี่ยนไปตามโลก ที่มันไปไหนถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อะ ทุกวันนี้เราต่อบอลยังสู้ไบรตันไม่ได้เลยนะ แล้วเราจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกยังไงวะ ในสภาพที่เราต่อบอลสู้ไบรตันไม่ได้อะ เราอยากเดินหน้าไหมอะ เราอยากไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแบบด้วยวิธีการเล่นที่คนอื่นเขาเล่นกันไหม เราต้อง เราต้องไปอย่างนั้นนะ เราต้องไปข้างหน้านะ เออ เราอย่าให้อะไรหลายๆอย่างมาฉุดให้เราอยู่กับที่ แล้วเราไม่ไปไหนเว้ย ซิตี้เขาไปถึงไหนแล้ว ลิเวอร์พูลเนี่ยอันดับต่ำกว่าเราเนี่ย แต่วิธีการเล่นน่ะ เขาก็ดู ดูดีกว่าเรานะ นิวคาสเซิลไปถึงไหนแล้ว ใช่ไหม อาร์เซนอลไปถึงไหนแล้ว ถูกต้องใช่ไหม ถ้าเราอยากลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ลุ้นแชมป์บอลถ้วยทุกปี อยากไปสู้กับทีมในแชมเปี้ยนลีกได้ เราก็ต้องมองไปข้างหน้า อะไรที่มันไม่โอเค อะไรที่มันใช้ไม่ได้ และอะไรที่มันดูจะเป็นการถ่วง การก้าวไปข้างหน้าของเราอ่ะ เราก็คงต้อง ต้องปล่อยไป ต้องปล่อยผ่าน ต้องปลดออก ต้องแยกย้าย มันก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็ต้องเด็ดขาดอ่ะ เพราะอย่างนั้นเอริกเทนฮากก็ทำทีมในแบบที่เขาอยากให้เป็นไม่ได้อ่ะ ผู้รักษาประตูหน้าที่คือเซฟ ป้องกันประตู แต่ผู้รักษาประตูในฟุตบอลยุคใหม่ ในฟุตบอลสมัยนี้ คุณรักษาประตูด้วยการปัดป้องอย่างเดียวไม่ได้แล้วดิ บางทีการเซตบอลที่แน่นอนจากแดนหลังเพื่อขึ้นไปสู่แดนหน้า บางทีการมีประตูที่ไว้ใจได้โดยที่กองกลางเหลือบมาเห็นว่าจ่ายใครไม่ได้แล้วกูจ่ายคืนประตูดีกว่ามันอาจจะเป็นการป้องกันประตูอีกแบบหนึ่งในฟุตบอลสมัยใหม่ก็ได้นะเว้ยถ้าคุณมีผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีอ่ะประตูสมัยใหม่ไม่ต้องเซฟก็ได้แค่มึงสามารถเล่นบอลด้วยเท้าเหมือนผู้เล่น outfield คนอื่นได้อะแค่นั้นทีมก็ไม่เสียประตูแล้วนะเว้ยในเมื่อมึงจ่ายบอลถ่ายกันไปถ่ายกันมาได้บอลเคลื่อนที่ตลอดเวลาโดยไม่เสียกลางทางโดยไม่มีการสะดุดตั้งแต่หน้าปากประตูนั่นมันก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ป้องกันประตูได้นะเว้ยบางทีเราอาจจะต้องนึกแบบนั้นแล้วอะด้วยความที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้ววิธีการเล่นมันเปลี่ยนไปแล้วอะ มันก็ต้องมันมันก็ต้องได้อย่างเสียอย่างอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคน เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า คงต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแหละ นะ
ดูจบแล้วเด็กผีก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะ แล้วสำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจใน Facebook แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ใน YouTube ให้แฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ